อุ้ย สวัสดีครับ
ว่า
ได้ข่าวว่าซื้อที่เหรอ
ใช่ถูกต้อง
เอาแล้ว
นี่ไงที่ข้างๆนี่
ต้องทำ กำแพงใหม่ปะเนี่ย
ไม่เราก็ทำจะทำอะไรนะจะถมดินแต่ว่าไม่ถมสูงเท่าอันเดิมจะทำเป็นอีก step หนึ่งให้มันเป็นที่สองระดับ
ใจหมด ตกใจมากไม่คิดว่าจะซื้อจริง
ไม่ก็เขาขายไงถ้าเขาไม่ขายก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีมีตังก็ซื้อไม่ได้หรอก
ขนลุกมาก
ถ้าเขาไม่ขาย
สุดยอดอ่ะ
เขาขายก็ เขาขายก็เอาสักนิดนึง3.5 ล้านเอง
อืม3.5 ล้านเองปีนี้หมดไปเยอะนะ ปีนี้ใช้เงินเยอะมาก
เอาหมด มันเป็นการใช้เงินที่คุ้มค่ากับอนาคตเราไง
มากเก่งมากยอมรับ
เพราะเราก็ได้ที่มา ที่มันก็มีแต่
ได้ทั้ง บ้าน
ที่มันก็มีแต่จะแพงขึ้นเราก็ซื้อไว้ก่อน
ยอดอ่ะยอมรับ
ใช่ปะล่ะ
แม่แม่ยังชมเลยอ่ะซื้อที่อีกแล้วเหรอ
แม่รู้แล้วเหรอ
เอาโพสต์ขนาดนั้นเนาะ
ใช่
สุดยอดอ่ะ เก่งเกิน
ทำไมอยู่ตรงนั้นมีเน็ตเหรอ
หมดทริปแล้วครับวันนี้ รอเตรียมตัว
อ๋อไม่ได้อยู่ เตรียมตัวเดินทาง go to แล้วใช่ไหม
โกทูแล้วครับหมดแล้วครับ
go to Thailand
ไปแลนด์
Welcome to Thailand
เออ แล้วจะสร้างอะไรเพิ่มไหมมีแผนจะสร้างอะไรเพิ่มไหม
ไม่ก็ไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องจัดไอ้นี่ใหม่จัด step ของไอ้นี่ใหม่ ไอ้โรงงานอาจโรงงานไม่ได้ให้อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวโรงงานไปอยู่ที่ใหม่
โอ้
ตรงนี้บ้านก็จะมีที่กว้างออกไปอีก
เลิก
ตรงนี้เอาแค่ทำบ้านกับคาเฟ่พอข้างหน้าครับเป็นคาเฟ่
อยากเห็นว่าบ้านเป็นยังไงบ้างแล้วอ่ะ
นี่ไง
อืม
มุงหลังคาแล้วแล้วก็เริ่มก่อและผนังเริ่มเต็มแล้วข้างล่างเริ่ม ข้างล่างผนังห้องเริ่มเต็มเริ่มอะไรละ
แล้วห้องเราอยู่ข้างบนใช่ไหม
นี่ห้องชั้นสองยางแต่มุงหลังคาก็จะเสร็จแล้วเนี่ย เหลือฝั่งนู้นหลังคาอยู่ฝั่งนู้น
จะได้นอนด้วยไหมเนี่ยหรือว่ายังไง
อะไร
สรุปจะให้นอนด้วยไหมเนี่ย
ก็นอนตรงนู้นไงตรงที่ใหม่อ่ะเห็นไหมมันมีกระต๊อบอยู่หลังนึงอ่ะ
อืม
ไปนอนเฝ้าที่ใหม่นะโอเคไหม
เบื่อมากเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
คนช่วยด้วย
นี่ห้องแม่ห้องแม่ ห้องแม่
อุ้ยมัน จะเสร็จแล้วเนี่ยนี่อุ้ยเขาทำ
นี่มีแผ่นอันนี้ด้วยนะนี่มีแผ่นเก็บเสียงด้วย
เออ
นี่
จะเก็บเสียงทำไมล่ะ
นี่แผ่นเก็บเสียง นี่ไงแผ่นเก็บเสียง
เก็บเสียงทำอะไรอ่ะ
นี่เอาก็เผื่อ เขาอยากพักผ่อนไม่อยากได้ยินเสียงรบกวนไง
อ๋อ คือเรา
นี่ใส่ด้วยนะใส่แผ่นเก็บเสียงหมดเลยเห็นปะ
อุ้ยทำดีมากเลย
บังแดดด้วยเก็บเสียงด้วย
บ้านใหญ่มาก
ไม่ใหญ่หรอกหลังเล็กๆมินิมอล
หลังเล็กๆหมดเป็น กว่าล้านอันนี้ทุกคนพูด
มินิมอล
ยังอันนี้10 ล้านกว่ายังไม่รวมเฟอร์นิเจอร์นะทุกคน
นี่เดี๋ยวให้เธออยู่อันนี้โอเคเปล่า
ไหน
นี่บ้านเธอที่รักเสร็จแล้วด้วย ไม่ต้องสร้างเพิ่ม โน่น
ไปละ
ค่ะ นี่ เป็นผู้ชายก็ต้องไปอยู่โน่นโน่นบ้านเธอจ้าเสร็จแล้วโน่นเดี๋ยวซูมให้ดู
เอ้า
นี่
ถ้าเราอยู่กับคนที่รักอ่ะเราจะอยู่ตรงไหนก็ได้
<laughs> ทุกคนบ้านประกรณ์ศรีทุกคน บ้านประกรณ์ศรีให้นางอยู่ตรงนู้น <laughs> โอเคไหม
โอเคไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฟอร์ดก็ จะไปขายทุเรียนอยู่นั่นแหละแล้วก็จะสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นแหละ ให้ใหญ่กว่า ไอ้บ้านข้างๆอ่ะ
บ้านริมน้ำใช่ค่ะมีสระน้ำด้วย
บ้านสวยมากเลยอ่ะ อ๋อดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วดูดีอ่ะ
ฮะ เอ้า ต้องดูดีดิฉันเป็นคนมี taste นะฉันไม่ใช่เป็นคนไม่มี taste
ก็ดีไง
เออฉันเป็นคนมี taste จ้านี่ นี่กำแพง
ก็ดีไง
ก่อเร็วนะก่อกำแพงเร็ว
เร็วมากหนาด้วย
ก่อเร็วกำแพงบ้าน นี่กำแพงห้องน้ำนี่
ทุกคนส่ง พี่เนาะแกเงินเยอะแล้วส่งให้ฟอร์ดบ้าง
อันนี้ห้องน้ำในครัว
เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกคนขอของขวัญลืมทุกคนส่งของขวัญให้หน่อย
ส่งของขวัญให้หน่อยเร็วเนี่ยฟอร์ดจะได้ไปสร้างบ้านใหม่สักที
ทุกคน ขอของขวัญหน่อย ขนาดมีผัวยังมีผัวเทสดีเลย
มันก็แน่นอนอยู่แล้วไม่งั้นเธอถ้าเธอตาไม่ถึง คือพอดีแกตาถึงนะทุกคนนะว่าไหม เออ
นี่ครับ ท่านก็ทำบันไดแล้วบันไดขึ้น
เฮ้ยสวย เฮ้ยดูเป็นเหมือนคาเฟ่เลยอ่ะ
เฮ้ยคาเฟ่อะไร
คาเฟ่แบบ คาเฟ่แบบ
แบบล้อปะเหรอ
อืม สวยเนาะ
แม่ฉันไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยแพ้พี่แพรรี่เฉยเลย อ่ะทุกคนมาอีกรอบหนึ่งขอ
โอ้ย 3 ไร่ก็ไม่ดูแลไม่ไหวแล้วนี่จะ6 ไร่อีก
เยอะแล้ว
ใช่เยอะแล้วพอแล้ว
จะสร้าง จะสร้างอะไรเยอะแยะ
ไม่ไหวแล้ว
มีผัวเยอะเหรอ
เอออ่ะนาง12ไงไม่เคยได้เห็นเหรอ ไม่รู้จักเจ๊หงเหรอ
โอ้ย <laughs> ไม่จากจะเจ๊แพรรี่
เจ๊หงแห่งเมืองจันทร์ไม่รู้จัก เจ๊หงตำนานเจ๊หงแห่งเมืองจันทร์ทุกคนอันนี้เห็นไหมทีแรกนึกว่ากิ่งมันตายมันไม่ตายเด้ มันไม่ตายนะดูดิ ใบขึ้นใบมันกำลังขึ้นเลยทุกกิ่งเลยสรุปคือมันรอดหมดทุกกิ่งเลย
เพราะอะไร
ดูดิ
ดินได้ดินดีเหรอพี่แพรรี่มารดน้ำทุกวันอ่ะ
รถมันดูแลมันจน มันดีอ่ะ
นี่สวยนะ แล้วว่าไม่ได้ไปออกอะไรอีกเหรอ
โอ้ยไม่ออกแล้วพักก่อนเหนื่อย
แต่ใส่ชุดขาวดูดีนะพี่จริงแบบดูดีมากๆอ่ะ
เหนื่อยแล้วขอ ธรรมดาอยู่แล้ว
อุ๊ยมีแต่ คนชมพี่แพรรี่เลยบอกว่าเก่งไอดอลเลยค่ะ
คนอะไรนะ
คุณแพรรี่ใส่ใจมากเออมีแต่คนชมเลยอ่ะ
ใส่ใจอะไร
บอกว่าแบบดีอ่ะไอดอลเลยค่ะ อะไรอย่างนี้คุณชม เพราะว่าคุณเก่งมาก
ใส่ชุดขาวก็สวยมากเห็นคนเห็นไหมมีคนบอก
สวยเห็นไหมล่ะแต่พี่แพรรี่ไม่ชอบใส่ไงใส่
ไม่ใช่มันต้องดูงานดูอะไรดูแบบด้วยอันนั้นให้พี่ก๊อฟมันไปเลือกมานะพี่ไม่ใช่พี่ก๊อฟมันเลือกให้นี่เป็นคนบอกว่าอยากได้ชุดที่แขนเป็นแบบนี้ แต่ว่าเป็นสีขาวเพราะว่าไปพูดเรื่องพระก็เลยใส่วันนั้นก็เลยแบบใส่ขอใส่สีขาวแล้วกันวันพระด้วยอะไรด้วยก็ให้เกียรติเขานิดนึง
พี่แพรรี่มีไอ้นั่นอ่ะมีข่าวจะบอก
อะไร
นี่วันนี้น่ะ
โอ้ทุกคนอย่าไปกินนะท้องร่วงนะอันเนี้ย <laughs> ทุกคนอย่าไปกินนะกินทุเรียนฟิตได้ดีกว่า
โอ้ยสาจะสั่งทุเรียนกรอบมากินเนี่ยโอ้โหไม่ช่วยขายของเลย นี่อ่ะทุกคนอันนิดนึงแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ
เออเออ
399 บาทซื้อเธอะเออ
เออเออ
หน่อยช่วยหน่อยเผื่อจะแบบได้แบบ มีเงินสร้างบ้านเขาบ้างอะไร
เออ เอ๊ะมาเฝ้าสวนให้ด้วยนะ ทิดเก่งทิดเก่ง เอ๊ะมานอนเฝ้าสวนให้ด้วย
เออใครอ่ะเอาพี่เก่ง
เออ ต้นใหญ่ต้องโค่น แต่ว่าจะล้อมต้นสวยๆไว้อะ
พี่เก่งปลูกทุเรียนเลย
แต่มันจะรอดไหม
ขุดไมโครขุดล้อ
ใช่ให้เขาล้อมให้หน่อยเอาล้อมเป็นบางต้นไว้เสียดายเอาต้นงามๆเดี๋ยวบอกพ่อเปลี่ยนใจล้อมเอาย้ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวถมแล้วค่อยหาโซนให้มัน เสียดายเนาะ
ใส่ปุ๋ยบำรุงใบก่อน
ใช่เสียดายอ่ะ
ใส่ปุ๋ยบำรุงใบก่อน
แต่เดี๋ยวได้ดินใหม่ด้วยมันอาจจะงามก็ได้นะ
ใส่ปุ๋ยก่อนบำรุงใบ
เนี่ยทีแรกว่าจะโค่นหมดไม่โค่นหมดแล้วเดี๋ยวล้อมไว้บ้าง ต้นสวยๆอ่ะล้อมไว้แล้วเดี๋ยวเราถมดินเสร็จแล้วก็เอาไปลงหาจุดลง
ไว้ลูกได้แล้วเนี่ย
ใช่เสียดาย
เอาไว้นะตอนลูกวน4-5 ปีแล้วไม่ลูกเลยแล้ว
ใช่เสียดาย บางต้นอ่ะมันสวยนะ
หลายนะไว้
<laughs> ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
แล้วคือนี่ก็ อยู่นี่แหละอยู่ที่บ้าน
เออเออเลิศ
แล้วก็จะถมดินใหม่หมดเลยเหรอ
คิดถึง คิดถึงเมียไหม
คิดถึง ไม่งั้นไม่
เออคิดถึง
หาทุกวันหรอก
อะไรนะ
อย่างน้อยได้แบบทักหาก็ดีแล้ว
เออทุกคนเดี๋ยวนี้เขาเข้าใจพูดนะ เออเขาเข้าใจพูดนะทุกคนเขาเข้าใจพูด
คือแต่เดี๋ยวนี้เธอก็หยิ่งนะเธอไม่ค่อยจะตอบแชทสักเท่าไหร่
เออ
แต่ก่อนเธอเป็นคนทักหาเรานะ
หล่อนก็ต้องตื่นด้วยหล่อนทักมาฉันอยู่ไหนบางทีฉันอยู่ในรายการ
เอา
อืม
เรื่องนี้โทรเข้าไปเลยดีกว่า
เออเออเออ
เออ
เนี่ยยิ่งต้นฝั่งนู้นน่ะสวย ล้อม เดี๋ยวมาคัดต้นไว้ ได้
มีคนบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาสวยเลือกได้อะเนาะ
เออ สวยเลือกได้แต่ไม่เลือกค่ะเพราะเลือกแล้ว
คนจะไป อ่าเดี๋ยวแล้วล่ะ
เออสวยเลือกได้แต่ไม่เลือกเพราะเลือกแล้ว
ใช่เพราะฟอร์ดก็หล่อไม่ธรรมดาแต่ฟอร์ดก็เลือกพี่แพรรี่แล้วอ่ะ
เออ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  ฮะ
4-5 ปีว่ามันจะโตขนาดนี้
ใช่เราเอาต้นที่มันสวยๆไว้อะเสียดาย แต่ล้อมมันจะอยู่รอดใช่ไหมมันได้ใช่ไหม
แม่แดงส่งน้อยพูด น้อยใจแล้ว ได้ดอกกุหลาบนิดเดียว อ่ะรอบสุดท้าย
น้ำมันนั่นแต่น้ำมันไหลเร็วสีนี้ฝนตก
เขาไม่ถมเลยอะ
แม่
ได้นี่ทุกคนนี่บ้านพักประกรณ์เดี๋ยวประกรณ์มาครั้งหน้าให้นอนนี้ค่ะ
เตรียมเลย
บันไดเราเอา
แม่สวัสดีครับ
บันไดอะไร
บันไดที่ขึ้นบ้านอ่ะ
ก็ใช่ไง
แล้วมันก็ทำเหมือนแบบจะเทปูน
อ๋อมันต้องมีปูน ไม่ใช่ไม้ทั้งหมด
ข้างล่างอ่ะ
มันต้องมีปูน
เนาะ
ใช่ไม้มันแค่ไอ้ตรงขั้นมันไม่ใช่ไอ้ที่จงที่จับอะไรมันเป็นปูนหมด แค่เฉพาะขั้น
มันจะ
ว่าอายไม่เอาอย่างนั้นมันก็บ้านดูแก แค่เป็นไม้เป็นวัสดุเทียมไม้ ฮะ สระน้ำอะไร อยู่ข้างหลังนู่นไง ไม่มี ไม่มี มีแต่บอ เออ เออเออเออ
เรดี้ช่วยขายน้ำพริกหน่อยเร็ว
ฮะ
อุ้ย ช่วยขายน้ำพริกหน่อยเร็วเดี๋ยวจะลงไลฟ์ละ
ทุกคนช่วยนางซื้อน้ำพริกด้วยค่ะ3 กระปุก299
อ่า
ฉ่ำๆไปน้ำพริกเขาฉ่ำอยู่
ขอบคุณคร
อร่อัยแซ่บ
บ
การันเตอร์ทุกการันตี
เออ ขอบคุณมากเลย
อ่ะแล้วเขาสั่งยังไงอ่ะมีตะกร้าเหรอ
ไม่ครับแอปฟ้าครับแอปฟ้า
เออ
แอปฟ้านะครับแอปฟ้า
แอปฟ้าค่ะทุกคน
นะทุกคนนะ น้ำพริกอร่อยมากจ้า
ไปทุกคนอุดหนุนนาง
ครับ
นางจะได้มีกำลังจิตกำลังใจ
อุ้ยทำไมได้ของขวัญเยอะจัง
ดีใจ เขาดีใจทุกคนเขาดีใจ
ได้ของ
ทุกคนดูสิ ต่อไปมันจะเป็นที่เรา
เอ้ยสุดยอดอ่ะเก่ง
อะไรนะ
เก่งมากอันนี้พูดจริง เก่งมาก
แฟนใครล่ะ
แต่เราเอง
เออใช่
เออนะใช่
ฮะ ไม่เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้ต้องถามไอ้ต้าเพราะว่าไอ้ต้ามันทักไปหาเขาหรือเปล่าเขาบอกว่างเมื่อไหร่เอารถเข้าไปไว้ได้อ่ะ เหรอ เอาเหรองั้นวันจันทร์ก็ได้ไม่ได้รีบอะไร
อุ้ยแต้มคูณสามทุกคนส่งมาหน่อยเร็วทุกคนแต้มคูณ
ไม่รู้ต้องถามไอ้ต้า มันไม่รู้บางที
ไปวันจันทร์วันเปิดงาน
ทุกคนแต้มคูณสามแต้มคูณสาม 27
ได้ วันจันทร์ก็ได้เดี๋ยวบอยตะ
วิ27 วิ
เดี๋ยวบอยตะ
เอาเร็วเร็วเร็ว7 วิทุกคนเลย10 วิแล้ววันนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วใช่ไหมเบลลี่
ไม่ไปกลับมาต้องเคลียร์นู่นเคลียร์นี่เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรพร้อมไปมันไม่ได้อยู่บ้านหลายวันเขาเคลียร์งานเคลียร์อะไร
โอเคครับ
กับลูกน้อง
เหลืออีก1 นาทีนะครับทุกคนส่งความมาเลย ส่งความมาเลยนะครับเหลืออีก1 นาทีนะครับตอนนี้แต้มคูณสามไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้ก็จะลงละ เดี๋ยวให้ไพดี้ไลฟ์สดไป ดูบ้านดีกว่า เดี๋ยวเราไปช่วยเขาทำกับข้าว
โอเค ได้เลย รู้เรื่องกระเบื้องแล้ว
บ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
โอเคซ้ำนี่ซ้ำนี่ บ๊ายบายจ้ะ